สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง 90 Min Channel นะครับผมก็เป็นช่องของเจ้าเดียวกับของเซียนบอลนิรนามนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็เป็นช่องใหม่นะครับเพิ่ง เปิดช่องขึ้นมาเพราะว่าช่องนั้นก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า มันมีปัญหาอยู่นะครับ ผมกลัวว่าจะเข้าไม่ได้แล้วก็ จะหายไปนะครับ ผมกลัวกลัวอย่างนั้นนะครับก็เลย เปิดช่องใหม่มานี้นะครับยังไงผมก็ฝากแชร์ฝาก กดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่ของผมเองนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ช่องนั้นกลัวกลัวหายเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยนะครับ วันนี้จะเป็นสเต็ป3แล้วก็สเต็ป3แล้วก็บอลเต็งนะครับ ผมจะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับ ก็ คู่แรกนี้นะครับ ผมจะเป็น สเต็ป3แล้วก็บอลเต็งนะครับ ผมคู่แรกเนี่ยบอลเต็งคู่แรกเลยนะครับ คู่ระหว่างยูฟาเนชั่นลีกเจอคู่ระหว่าง โครเอเชียนะครับ เจอฝรั่งเศสนะครับ เป็นศึกยูฟาเนชั่นลีกนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของฝรั่งเศสนะที่เจอกับโครเอเชียนะก็ เป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสชนะไป 4 ประตูต่อ 2 นะครับ จากสถิติที่เจอกันมา 4 เกมนะครับ เป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสชนะ 2 เสมอ 2 นะครับ 2 เกมหลังสุดฝรั่งเศสชนะด้วยสกอร์ 4-2 ทั้ง 2 เกมเลยนะครับ 6 เกมล่าสุดทั้งเหย้าและเยือนแล้วก็ทุกรายการของโครเอเชียนะครับ ชนะ 4 แพ้ 2 ส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศสชนะ 5 เสมอ 1 เดี๋ยวเราไปดูเกมของโครเอเชียกันครับ เป็นเกมของ ยูฟาเนชั่นลีกนะครับ เตะไปแล้ว 3 เกมนะครับ ก็นัดล่าสุดเนี่ยชนะสวีเดนไป 2 ประตูต่อ 1 นะครับ แล้วก็ 2 เกมก่อนหน้านั้นแพ้นะครับ แพ้โปรตุเกส 1-4 แล้วก็แพ้ฝรั่งเศส 2-4 นะครับ ก็ถือว่าแพ้เยอะทีเดียวสำหรับโครเอเชียนะครับ นัดล่าสุดก็กอบกู้คะแนนขึ้นมาคืนมาได้นะครับสำหรับโครเอเชีย ถ้ามองถึงเกมในบ้านของโครเอเชียนะครับ ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ ทุกรายการจาก 5 เกมนะครับ ก็ถือว่านะครับยังพอดูดีอยู่นะครับ ช่วงปี 2019 นะครับ พอเข้าปี 2020 เนี่ยผลงาน ทั้งในบ้านนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงไปเยอะเหมือนกันสำหรับโครเอเชียนะครับ นัดหน้านะครับโครเอเชียนะจะต้องเจอกับทางฝั่งของสวีเดนนะครับ ก็จะไปเตะกันอีกทีนึงก็วันที่ 15 เดือน 11 นุ่นนะครับ ก็ประมาณอีกสักเดือนนึงนะครับผมก็กลับมาเตะกันอีกนะ เป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนกันนะครับ ไปดูทางฝั่งของฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดนะครับ ก็เจอโปรตุเกสก็เสมอกันไปนะครับ0-0 3 เกมของฝรั่งเศสในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ ก็ชนะไป 2 เกมเสมอ 1 เกมนะครับ เกมแรกก็ชนะสวีเดน 1-0 เกมที่ 2 ชนะโครเอเชีย 4-2 แล้วก็เกมล่าสุดเสมอโปรตุเกสไป 0-0 นะครับ ถ้ามองถึง 5 เกมล่าสุดนะครับ กับการไปเยือนของฝรั่งเศสนะทุกรายการเนี่ยชนะ 4 นะครับ แพ้ 1 นะครับ ก็ถือว่าด้วยรวมนะทั้ง 2 ทีมเนี่ยยังถือว่า ผลงานใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แต่ถ้ามองถึงณชั่วโมงนี้แล้วนะครับ โครเอเชียยังเป็นรองอยู่ พอสมควรนะครับ เป็นรองฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยตัวใหม่ๆเริ่มปรับตัวเข้าทีม กันได้ดีนะครับสำหรับฝรั่งเศสนัดหน้าฝรั่งเศสจะต้องเจอกับโปรตุเกสนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ทางฝั่งของ โครเอเชียก็ถือว่ามีตัวดีอยู่เหมือนกันลูก้าโมดริชนะครับเปริซิตนะก็ยังถือว่า ชื่อที่คุ้นหูกันอยู่นะสำหรับทั้งสองทีมเนี่ยชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยอย่างฝรั่งเศสก็มีกองหน้าอย่างโอลิเวชิรูนะครับเอ็มบัปเป้นะกิตมันนะกองกลางก็พ็อกบานะก็ คุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับฝรั่งเศส ในส่วนของตารางนะครับทั้งสองทีมอยู่กลุ่ม C นะครับ เจ้าบ้านโครเอเชียนะครับ มีอยู่3แต้มนะครับชนะ1แพ้2นะครับอยู่อันดับ3ส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศส ก็เตะไปแล้ว3เกมเหมือนกันชนะ2เสมอ1มีอยู่7แต้มนะครับแต้มเท่ากับโปรตุเกสนะครับแต่ว่าอยู่อันดับ2นะครับซึ่งลูกได้เสียน้อยกว่าโปรตุเกสนะครับวันนี้ถ้าจะให้หยิบยกขึ้นมาให้เลือกเชียร์ผมเชียร์ทางฝั่งของ ทีมเยือนอย่าง ฝรั่งเศสนะครับเชียร์ไปนะครับฝรั่งเศสเด็ดกว่านะครับส่วนสกอร์ สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่ง ก็คู่นี้นะครับผมเป็นบอลเต็งนะครับสำหรับคู่นี้บอลเต็งด้วยนะครับแล้วก็ไปรวมในสเต็ป3ด้วยนะครับคู่นี้ผมมั่นใจว่าชนะ 1-0 เป็นอย่างต่ำนะครับ ไปดูคู่ที่2กันต่อนะครับก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับคู่ระหว่างกรีซเจอกับโคโซโวนะครับกรีซเล่นในบ้านตัวเองต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกนะครับก็นัดล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางฝั่งของกรีซนะครับ ไปเยือนโคโซโวนะเมื่อเดือน 9 ที่ผ่านมานี่เองนะครับชนะไป2-1นะครับ ก็เกมของกรีซนะที่เจอกันมาเนี่ย1เกมนะครับเท่านั้นเองนะที่เจอกันมาก็เป็นฝั่งของกรีซชนะนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ สำหรับเกมยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยเตะมาแล้ว3เกมนะทางฝั่งของกรีซเนี่ยชนะ2เสมอ1นะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ถือว่านะครับรายการนี้นะทำได้ดีนะสำหรับกรีซนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับเกมในบ้านของกรีซนะครับทุกรายการนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 4 เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่ากรีซช่วงหลังมาทำได้ดีนะครับผม นัดหน้าทางฝั่งของกรีซนะครับจะต้องไปเยือนมอลโดวานะครับเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเตะอีกที่นึงนะครับเมื่อ ประมาณช่วงเดือน 11 นะครับผมเดือนพฤศจิกายนนะครับจะกลับมาเตะกันอีกทีนึง ไปดูในส่วนของโคโซโวกันบ้างนะครับ ซึ่งโคโซโวเตะในรายการนี้เตะไป 3 เกมเช่นกันนะครับเสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมแรกนะครับเจอกับมอลโดวานะก็เสมอกันไป 1-1 เกมที่ 2 เล่นในบ้านตัวเองแพ้กรีซ 1-2 แล้วก็ นัดล่าสุดนะครับเล่นในบ้านตัวเองก็แพ้สโลวีเนียไป0-1นะครับ เกมนอกบ้านของโคโซโวนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 3 เกมล่าสุดให้หลังมานี้ แพ้รวดนะครับสำหรับโคโซโวนะครับถือว่าเป็นทีมที่ไม่ค่อยน่าเชียร์สักเท่าไหร่นักนะครับนัดหน้าโคโซโวจะไปเยือนสโลวีเนียนะครับ ไปดูในส่วนของตารางกันบ้างนะครับทั้ง2ทีมอยู่กลุ่ม C นะครับเจ้าบ้านอย่างกรีซนะครับผมนะชนะ 2 เสมอ 1 มีอยู่ 7 แต้มจาก 3 เกมนะครับตอนนี้รั้งอันดับ 1 ของกลุ่ม C อยู่นะครับส่วนทางฝั่งของโคโซโวนะครับเตะไปแล้ว 3 เกมเช่นกัน เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 1 แต้มอยู่อันดับ 3 นะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับทางฝั่งของกรีซดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมหยิบยกให้เลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านไป เชียร์ไปกรีซไม่คิดมากนะครับส่วนสกอร์ ต่ำ2ลูกครึ่ง มาถึงคู่สุดท้ายของสเต็ป 3 นะครับก็ไปกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเช่นเดิมนะครับคู่ระหว่างอังกฤษเจอกับเดนมาร์กนะครับอังกฤษได้บ้านตัวเองต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมานะก็เสมอกันไป0-0นะครับจากสถิติที่เจอกันมา 5 เกมเนี่ยต่างฝ่ายต่างชนะกันไป 2 เกมอีก 1 เกมเสมอกันไปนะครับสำหรับ 6 เกมล่าสุดทั้งเหย้าและเยือนแล้วก็ทุกรายการของอังกฤษนะครับ ชนะ 5 เสมอ 1 นะครับส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 เราไปดูนะครับเกมของอังกฤษนะครับผม ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเตะไปแล้ว 3 เกมนะครับชนะ 2 เสมอ 1 นะครับเกมล่าสุดทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็กลับมาชนะทางฝั่งของเบลเยียมได้ด้วยนะครับก็ถือว่า เล่นดีตามลำดับขึ้นมาเด็กใหม่ๆสามารถทดแทนตัวเก่าๆได้นะครับสำหรับทีมอังกฤษก็ชนะเบลเยียมไป2-1นะครับ ก็โดยรวมนะครับทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีนะพักหลังมานี้นะครับ 5 เกมล่าสุดสำหรับเกมการเล่นในบ้านเนี่ยชนะรวดเลยนะครับ ประมาณสัก 8 เกมให้หลัง 9 เกมให้หลังเนี่ย ยังไม่แพ้ใครเลยชนะรวดเลยนะครับสำหรับเกมในบ้านนะครับก็ถือว่านะทำได้ดีนะสำหรับอังกฤษนะครับ ในบ้านเนี่ยที่เห็นอยู่หน้าจอ 20 เกมเนี่ยแพ้เพียงแค่เกมเดียวอีก 4 เกมเสมออีก 15 เกมชนะนะครับสำหรับกับการเล่นในบ้าน 20 เกมล่าสุดนะครับ นัดหน้าอังกฤษจะไปเยือนเบลเยียมนะครับ ไปดูทางฝั่งของเดนมาร์กกันบ้างนะครับก็ทำผลงานได้ไม่เลวนะครับนัดล่าสุดไปเยือนไอร์แลนด์ก็ ไอซ์แลนด์นะครับผมก็ชนะไป3-0นะครับ เกมของเขาเนี่ยเตะไปแล้ว3เกมเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับก็ ถือว่าโดยรวมนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยทำผลงานได้ดีขึ้นมากนะสำหรับเดนมาร์กนะครับถ้ามองถึงเกมนอกบ้านของเขาก็ยังไม่แพ้ใครมาแล้วนะครับ5เกมติดเลยนะครับชนะ2เสมอ3นะครับก็ถือว่าโดยรวมนะครับ เดนมาร์กนอกบ้านนะครับ20เกมชนะ7เสมอ8แพ้5นะครับก็ จะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่สำหรับเดนมาร์กนะครับ นัดหน้าเดนมาร์กจะต้องต้อนรับการเยือนของไอซ์แลนด์นะครับ ไปดูนะครับตารางนะครับทั้ง2ทีมนะ อยู่กลุ่ม B นะครับอยู่กลุ่ม B สำหรับเจ้าบ้านอย่างอังกฤษเตะไปแล้ว3เกมอย่างที่บอกไปนะครับชนะ2เสมอ1นะครับมีอยู่7แต้มอยู่อันดับ1ของกลุ่ม B นะครับส่วนเดนมาร์กผู้ไปเยือนนะครับเตะไปแล้ว3เกมชนะ1เสมอ1แพ้1มีอยู่4แต้ม อยู่อันดับ3นะครับก็ถือว่าวันนี้ถ้าหากว่าเดนมาร์กชนะนะครับ ก็คิดว่าน่าจะกระโดดไปอยู่อันดับ1เลยก็ว่าได้นะครับถ้าคืนนี้ชนะนะครับ นะก็ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับผมในเมื่อ นัดที่แล้วเนี่ยเสมอกันไป 0-0 เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับเดนมาร์กนะครับซึ่งจะสู้ไม่ถอยเหมือนกันเมื่อเจอกับอังกฤษนะครับแต่ว่าอังกฤษก็ได้ใจนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเอาชนะเบลเยียมไปได้นะครับ2-1นะครับถือว่าวันนี้ความฮึกเหิมของอังกฤษมีมากกว่าทีมเยือนอยู่พอสมควรคู่นี้ผมขอเชียร์ เจ้าบ้านอย่างอังกฤษนะครับ ส่วนสกอร์ ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ สรุปนะครับผมบอลเต็งนะครับไป เชียร์กันที่คู่ของ โครเอเชียแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับคู่นี้หยิบยกให้เชียร์ฝรั่งเศสเป็นบอลเต็งนะครับส่วนสกอร์สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ส่วนสเต็ป3นะครับผมก็เป็นคู่ของฝรั่งเศสนะครับผมนะสกอร์สูง2ลูกครึ่ง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับคู่ที่2นะครับกรีซนะครับสกอร์ต่ำ2ลูกและคู่ที่3อังกฤษสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ก็วันนี้ขอทิ้งท้ายหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับผม กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะอย่างที่บอกไปว่าช่องเก่าของผมอะที่เป็นช่องสถานีบอลสเต็ปนะครับ ตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่นะครับอาจจะมีปัญหานะก็เลย ฝากช่องทางใหม่นี้นะครับฝากท่านผู้ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ90 Min Channel นะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม